ครับวันนี้ครับมาดูทีวีนะครับ Sony เอ่อสี่สิบเก้า นิ้วครับ รหัส เค ดี สี่เก้า เอ็กซ์ แปดพัน อี นะครับ เดี๋ยวลองมาดูอาการกันก่อน ตัวนี้ supply แยกนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ เดี๋ยวลองเปิดกันดูก่อนนะครับ อ่ะ ลายๆนะครับ เป็นเส้น เดี๋ยวลองกดรีโมทดูก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นเป็นลายขึ้นมานะครับ ลองกดเข้า อ่า มีเสียงนะครับ กดอะไรมีเสียงก็คือเมนบอร์ดน่าจะโอเคอยู่ใช้งานได้อยู่ แต่คราวนี้ภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นลายเต็มไปหมดเลย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ไม่ต้องไปดูมันมากแล้วอันนี้ ยังไงก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับ อ่ะ เอ่ออาการนี้ผมเปิดฝาหลังมันนะครับ อันดับแรกก็มาแกะดูทีคอนเลย ทีคอนที่ไปทีมามีสองฝั่งเนี่ย ลองปลดทีละข้างนะครับ ดูว่าข้างไหนเสีย อ่ะเดี๋ยวผมลองปลด ข้างขวานี่ก่อนแล้วกัน ก็งัดขึ้นมา ครับ ปลดออก ครับ เปิดใหม่ อ่า เป็นไงบ้าง ลายนะครับ เละเหมือนเดิม แสดงว่าไม่เกี่ยวแล้ว ต้องไปอีกข้างนึง อ่าครับ เดี๋ยวมาลองอีกข้างหนึ่งกัน ปิดก่อน อ่ะ ดับแล้วนะครับ คราวนี้ก็ ไอ้ข้างเดิมก็เสียบคืนไป เสียบคืน ครับ แล้วก็ปลด อีกข้างหนึ่ง ออกมา ดึงออกมา โอเค คราวนี้มันต้อง ชัดครึ่งจอ เพราะว่า ฝั่งนี้มันเสีย มันตัวทำให้ภาพลายนะครับ ตัวสแกน ซี เค วี ซี เค วี บี เนี่ย เพราะนั้นเราเอานี้ออกภาพก็ต้องชัดครึ่งจอ นะครับ ตามหลักการ ลองเปิดดูครับ อ่ะ ชัดหรือเปล่า อ่า เห็นไหมครับ ไม่ลายไม่อะไรนะ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราต้องมาลอง ดูไอ้ ซี เค วี ซี เค วี ว่าเราต้องแปะเทปเส้นไหนได้บ้าง นะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูนะครับ ตรงนี้จะมีเป็น point วัดอยู่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีเขียน นะครับ เนี่ย ซี เค วี เนี่ย ซี แอล เค อะไรเนี่ยครับ พวกนี้นะครับ เนี่ย ซี แอล เค บี เนี่ย นี่ครับ ซี แอล เค ซี แอล เค บี เป็นคู่กัน คู่กัน คู่กัน แต่ฝั่งนี้มันไม่เสีย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจิ้มฝั่งนี้ แล้วมาดูว่ามันถึง ฝั่งไหนของทางด้านนี้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมลองจิ้มดูแล้ว มันอยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่ทางด้านขวามือเนี่ย ก็คือด้านนี้กับด้านนี้ มันถึงกันอยู่ แต่ผมวัดให้ดูลำบากนะครับ ก็คือ แตะโอปี๊บ แล้วก็แตะแตะดู ปี๊บแถวไหนก็แถวนั้น ก็กะกะประมาณเนาะ เดี๋ยวผมจะลองกะกะแปะเทปดูนะครับ เดี๋ยวลองค่อยๆไล่แปะดู อ่ะ ก็โทษทีนะครับ ตัดตัดต่อต่อ พอดีที่ตั้งกล้องไม่ได้เอามาเลย ไม่ได้ถ่ายให้ดูกันยาวๆนะครับ ก็ เอาเอาง่ายๆกันอย่างนี้แล้วกันนะ อ่ะ อ่า ไอ้เนี่ยก็คือ ซี เค วี นะครับ มันบางรุ่นมันก็เขียนไม่เหมือนกันนะ ไอ้นี่มันเขียนว่า ซี แอล เค เนี่ย ซี แอล เค บี เนี่ย ก็มีสี่คู่เห็นไหมครับ สี่คู่ก็มี B ตัวหนึ่ง ก็คือ back อะ สัญญาณไปสัญญาณกลับ นะครับ อันนี้เป็นสัญญาณสแกนจอภาพนะครับ เป็นสัญญาณคล็อก นะครับ เป็นสัญญาณดิจิตอลในการสแกนจอมันนะครับ อ่ะ ทีนี้ ไม่ต้องไปสนใจที่เรียนมากมายแล้วเอา วิธีที่จะทำให้ทีวีเราดูได้พอแล้ว นะครับ อ่ะ มีสี่คู่ เพราะฉะนั้นมีแปด เมื่อกี้ผมวัดแล้ว เส้นแรกจุดเทสแรกเนี่ย เออ นี่นะ อ่า อ่า จุดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด มันอยู่ที่ขา ไม่ใช่ขาริมสุดนะ ขาก่อนริมสุด แล้วก็มันก็จะมาตรงกับคู่นี้ก่อนขาริมสุด ไปแปดอัน ครับ ผมก็แปะทั้งแถบเลยนะ ครับ เว้นอันแรกแล้วก็แปะไว้แปดอัน แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดกันว่าจะได้ไม่ได้ อันนี้ภาพมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดเราถอดสายแพรไปเส้นหนึ่ง เราจะดูได้แค่ความร้ายไม่ร้ายเท่านั้น ระบบมันจะไม่จ่ายภาพเลย ต้องใส่ไปทั้งสองฝั่ง อ่ะ อันนี้จ่ายแล้ว เมื่อกี้ เมื่อกี้เราลองแล้วว่าไอ้ฝั่งนี้มันเสียนะครับ เพราะว่าลองถอดฝั่งนี้ออกแล้วจอดไม่ลาย คราวนี้เราก็จะตัดการสแกนของฝั่งนี้ไปเลย เพราะฝั่งนี้ชิปออนฟิล์มมันเสียแล้ว อันนี้มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุนะครับ แต่ก็คงไม่มีใครไปเปลี่ยนจอนะ มันก็จะแพงไป อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ เอาให้ใช้การได้พอนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูก่อนนะครับ ใส่แล้ว โอเค เปิดแล้ว ดูจอที่เป็นยังไง อ่ะ มาแล้ว เรียบร้อยนะครับ อันเนี้ยจะเห็นกะกะเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยมันเสียแล้ว เนี่ยจอมันเสียแล้ว เห็นไหม ฝั่งเนี่ย เฉพาะฝั่งนี้นะ เนี่ยมันเป็นทั้งแนวเลย อาจจะความชื้นหรือน้ำหรืออะไรนะครับ แต่ไปดูฝั่งนู้นเห็นไหมครับ ฝั่งนู้นจะไม่มีนะ ฝั่งนู้นไม่มี มีฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้มันเสียไง ฝั่งนี้มันเสียแล้วก็เลยต้องตัดการสแกนของฝั่งนี้ไป ก็คือเนี่ยตัวเสียก็คือเนี่ยตัวชิปออนฟิล์มเนี่ย ฝั่งนี้มันเสีย เนี่ยแต่เราก็ต้องทนดูนะครับ เพราะมันเสียแค่นี้เนาะ แล้วก็ถือว่าส่วนใหญ่ตรงกลางจอมันยังดูได้อยู่ มันแค่กรอบๆก็ไม่ได้ไปซีเรียสมากนะ ถ้าซีเรียสมากก็ต้องเปลี่ยนจอใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ภาพมันจะขึ้นปกติ เดี๋ยวลองเข้าพวกเมนูอื่นมาดูอะไรเงี้ย อันนี้ไม่มีเน็ต โอเค Netflix อะไรก็จอกลางจออะไรก็ปกตินะครับ เห็นไหมครับ มันเสียแค่กับขอบจอได้นะ ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ หรือบางอันมันก็เป็นเส้นแนวๆตามจอนิดนึง แต่ก็พอใช้ได้ครับ คลิปนี้ก็ผมไม่ต้องต่อภาพนะ อ่า แค่นี้ครับ มันก็ได้หมดแล้วแหละนะครับ สี่สิบเก้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ สำหรับเครื่องนี้มันก็จะง่ายหน่อย ง่ายกับพวกจอเล็กนะ ง่ายกับพวกจอเล็ก พวกจอเล็กเนี่ยมันสายแบบทีคอนไปทีบาร์มันจะมีเส้นเดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ อันนี้มันมีสองเส้นเห็นไหม มันแบ่งทีละครึ่งจอเนี่ย ครึ่งซ้ายครึ่งขวาเนี่ย แต่บางรุ่นจอเล็กๆอย่างพวกสามสองนิ้วส่วนใหญ่จะมีเส้นเดียว บางทีเราต้องไปตัดเอาตรง T-bar นะ ต้องแกะจอเอางัดเอา T-bar เนี่ยออกมาเนี่ย ลองตัดซ้ายบ้าง ลองตัดขวาบ้าง ไม่หายก็ต้องต่อคืน โอ้โห ยากครับ ต้องมาไล่ตะกั่วต้องอะไร อันนี้ง่ายหน่อย แปะเทปได้ เพราะมันแบ่ง เป็นสองฝั่งครับ เครื่องจอใหญ่บางทีก็ไม่ได้ยากกับจอเล็กไปซะหมดนะ บางทีจอเล็กยากกว่า ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ แบ่งปันความรู้กัน